สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เช้านี้เฮาสิไปยามแงบกบกัน ใส่ไว้เมื่อคืน ว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้สิมา เช้านี้สิหมานบ่พี่น้อง ไปพี่น้อง ไปยามกันเลยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง มาสิมายามพี่น้อง มายามแงบกบยามเช้านี้ว่า บ่มีโตหลังแรก บ่มีโต เบิ่งหลังที่สองพี่น้อง บ่หมานบ่มื้อนี้ อ้าว ได้ช็อตแล้วพี่น้อง ช็อตหนึ่งแล้วพี่น้อง พี่น้อง นะ ได้ปลาไหลเด้อพี่น้อง เนี่ย แงบกบ ปลาไหลกับเขาอยู่เด้อพี่น้อง หลังที่สอง หมานหมานหมานแล้ว ปลาไหลตัวหนึ่ง แน่นอนอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง มาเบิ่ง มาลุ้นหลังนี้พี่น้อง ว่าสิมีบ่ มีโตบ่ หลังนี้ หลังนี้บ่มีโตพี่น้อง ไว้ก่อน วางไว้นี่แหละ มันบ่มีโต ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง พี่น้อง สดชื่นอยู่เด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าเฮา บ้านนอกเฮา ท้องฟ้า โอ้ หมอกลงแฮงอยู่พี่น้อง หมอกลงแฮงอยู่ ข้าวกะงามนำเพิ่นอยู่ปีนี้ พอได้เกี่ยวนำเพิ่นอยู่พี่น้อง มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เอ๊ะ เบิ่งอีกหลังหนึ่ง หลังนี้เป็นจั่งใด มีโตบ่น้อหลังนี้ หลังนี้บ่มีโตพี่น้อง วางไว้ก่อน เฮาจั่งสิมาเก็บ ไป อยู่หลังใหม่ เบิ่งอีกหลังหนึ่ง ลุ้นหลังนี้ มีโตบ่หลังนี้ หลังนี้ก็บ่มีโตพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ได้ บ่มี เอ้า มื้อนี้ ตัวแรกบ่มี ตัวที่สองพี่น้อง ตัวที่สอง ลุ้นกันว่ามีโต ที่สองก็บ่มีพี่น้อง นี่ อ๋อ ตัวนี้ อ้าว ได้ปลาไหลพี่น้อง <laughs> ปลาไหลเข้าอีกแล้ว อ้าว อันนี้ก็ปลาไหลเข้าเด้อพี่น้อง สรุปได้ปลาไหลสองตัวแล้วมื้อนี้ ได้ปลาไหลสองตัวพี่น้อง ปลาไหลสองตัว ถือว่าหมานอยู่ ไปเบิ่งอันต่อไปพี่น้อง เบิ่งอันต่อไป วางอยู่นี่ก่อน ขากลับจะที่มาบ่เอา เบิ่งต่อไปพี่น้อง โอ้ น้ำ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เบิ่งอีกหลังหนึ่ง ว่าสิมีโต หลังนี้ก็บ่มีโตพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว ว่าจังใด เป็นจังใดหลังนี้ มีโตหยังบ่ หลังนี้ก็บ่มีโตพี่น้อง